พูดถึงเมื่อกี้เราบอกแคลเซียมทางดินนะครับทีนี้เนี่ยจุดเด่นของแม็กซิแคลนะครับคืออะไร
ครับ อืม คืออะไรนะ
อ๋อคือที่จริงเราทำทุเรียนเราก็ไม่อยากให้ต้นทุเรียนเราโทรม
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะโทรมให้ให้ให้ทุเรียนเราเนี่ยสดชื่นแล้วก็มีความแข็งแรงอยู่ตลอด
ครับ
อืม
ช่วงที่เลี้ยงลูกอยู่หรือว่าช่วงที่ตัดลูกเสร็จแล้วอย่างเงี้ยฮะ
อือหือ
อือฮึ
เราเราจึงคำนึงถึงเอ่อเราจะเสริมตัวไหนเข้าไป ให้ทุเรียนเรามีสภาพแข็งแรงอยู่อยู่เรื่อยๆ
ครับ อืม
ครับ
นะครับ ทีนี้เราก็ต้องคำนึงถึงตัวอาหารเสริมซึ่งแม็กซิแคลเนี่ยก็เป็นอาหารเสริมซึ่งราคาก็ไม่แพงมากเกินไป
อืม
นะเรามาเฉลี่ยต่อต้น ก็แค่ตัวละ 20 บาท
ยี่สิบบาทโอ
อ๋อต้นละยี่สิบบาทต่อ
20 บาทต่อต้น้ต่อปี
ถูกนะไม่
ต้น
ซึ่งซึ่งไม่
แพงนะ
ครับ
เยอะนะฮะ
ครับ
ครับ
ไม่เยอะ
คือเรียกว่าต้นละยี่สิบบาทแต่ผลผลิตที่ได้เนี่ย
ครับ
มันก็คือ
คุ้มกว่า
พี่สุเนศบอกว่าคือได้แล้วมันคือมันคุ้มอะ
ครับ
คุ้มที่จะลงทุนนะนะครับ
ครับ
ครับ
คืออย่างที่บอกว่าพี่เนตรมองหาแคลเซียมทางดินที่จะมาเสริมช่วงที่ทุเรียนติดดอกแล้วเพื่อให้
นะฮะ ครับ อืม อืม
ได้ดอกจำนวนมากตามที่ต้องการนั้นนะก็มาเจอแม็กซิแคลซึ่งต้นทุน
ครับ อืม ครับ
ต่อต้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าประมาณ
อ่า
20 บาทซึ่งไม่ได้แพงเลย
ครับ ไม่ได้แพง
แล้วก็ได้คุณค่าทางอาหาร
อืม
ที่เหมาะสมและพอดีครับผม
ครับน้องเอครับ อืมแต่นี้ถ้าเกิดอยากจะให้ทางพี่สุเนศเนี่ยแนะแนะนำชาวสวนอื่นเผื่อจะได้มาใช้แม็กซิแคลบ้าง
อ่าครับเอ่อช่วงที่ใช้แม็กซี่แคลคือเมื่อเรามั่นใจว่าเป็นดอกแล้วเนี่ยใส่
นะฮะ อืม
ครับ
เลยฮะใส่ไปเลย
อืม
ใส่ไปเลยเพื่อจะให้ต้นทุเรียนเนี่ยเขาดูดธาตุอาหารอันนี้เข้าไป
ครับ
เข้าไปเสริม
อืม ครับ
ก็จะทำให้เอ่อดอกเนี่ยมีความแข็งแรง
อืม
ครับ
แล้วก็เอ่อส่งผลไปถึงเวลาติดลูกอีกนะครับ
ครับ
อืม
ในขณะเดียวกันก็คือทางทางทางใบทางใบทางต้นเนี่ยเราก็ฉีดแคลเซียมโบรอนไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ดอกทุเรียนรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับแล้วเป็นรุ่นที่เหมาะกำลังใส่แม็กซี่แคลพอดีไหมครับ
อืม
อ๋ออันอันที่จริงเราใส่ตั้งแต่ดอกดอกพอเริ่ม
ดอก
เริ่มเห็นชัดว่าเป็นดอกเลยเนี่ยเราก็ใส่
ครับ
อืม
ได้เลย
ตรงนั้นเขาเรียกว่าระยะอะไรนะครับ
เหยียดตีนหนู
เหยียดตีนหนูครับผม
อ๋อ
ครับ
ก็เหยียดตีนหนูก็คือเริ่มใส่ได้เลย
ครับ
เริ่มใส่ได้เลย
ครับ
อืม
ครับครับ
ดอกเยอะมาก
อืมเราเยอะมากนะฮะ
ดอกเยอะมากครับ
รู้เลยว่าใช้แม็กซิแคลแน่ๆ นะอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่สุเนศพาท่านผู้ชมนะครับ
<laughs> ครับผม
แล้วก็กับน้องเอกับพี่โอไปดูการหว่านแม็กซิแคลกัน
ครับ ครับผม
นะครับ เดี๋ยวอ่าตามกันไปครับ
ครับผม ครับ ตอนนี้เราก็จะมาให้ทางพี่สุเนศนะครับสาธิตวิธีการใส่แม็กซิแคล
อืม ครับ
ให้กับท่านผู้ชมดูเนาะ
อ่าฮะ
ครับ
ครับก็เพลินเห็นพี่สุเนศถืออยู่ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าภาชนะที่จะใส่
ใช้ตัก
ตักแม็กซิแคลแล้วเอาไปโรยพี่สุเนศ
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้มันประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
เอ ปกติเอ่อถ้าจะให้ดีเลยนะต้องต้องลองชั่งดูก่อน
อ่า ลองช่างดู
ลองชั่งดูก่อนว่า
ครับ
ครับ
ว่าถ้าเราจะใส่ต้นละกิโลเนี่ย
อืม
มันประมาณขนาดไหนแล้วก็เราก็ทำเครื่องหมายไว้เห็นไหม
ทำเครื่องหมายอ๋อมี
ครับ
ทำเครื่องหมายไว้
เครื่องหมายไว้
อ๋อตรง
เครื่องหมายอยู่ข้างใน
อ่า
นี้มีแล้วนะครับ
ครับ
อ่า
อ่า
แล้วแล้วก็เอาชั่งดูสักอันหนึ่ง
ครับ
ครับ
อันข้างหนึ่งทีนี้เราก็รู้แล้วว่าประมาณเอ่อถ้าเราจะใส่ต้นละกิโลเนี่ย
อืม
มัน
ครับ
แค่ไหน
ครับ
อ่าแล้วก็
แล้วเราก็จำไว้
จำไว้แล้วก็
แล้วเราก็ตักประมาณ
ครับ
ครับ
นั้นฮะ
อ่าอันนี้ก็ประมาณสักกิโลได้อะฮะ
อืม
อันนี้น่าจะประมาณกิโลครึ่ง
กิโลครึ่งอ่า
ครับ
อ่ากิโลครึ่งครับ
โอเค
ถ้าเต็ม ถ้าเต็มกิโล
ถ้าเต็มกิโล
อ่า
ครึ่งอ๋อ
ครึ่งอ่า เอางั้นเดี๋ยวรบกวนพี่สุเนศสาธิตเลยครับ
อันนี้เรียกว่าใส่ประจำจนมีประสบการณ์
อ่า ส โอ้โหเรียกว่า
ตักขึ้นมานี่พอดีเลย
ไม่ต้องมารู้กะด้วยเขาเรียกว่า
ครับ
เออเขาเรียกว่าประมาณได้เลยนะฮะ รู้เลยว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
อ๋อโอเม็ดจะเป็นเม็ดสวยทีเดียวนะน้องเอนะครับ
เม็ด ค่อนข้างเสมอกันครับ
อืม
อันนี้เราไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรเลยนะครับ
ไม่ต้องเลยนะฮะ
ครับ
โอ
อัน้นี้ก็
เม็ดนี่นะฮะให้ท่านผู้ชมดูว่าเม็ดสวยทีเดียวนะครับ
โดยประมาณ ครับ
นะนะครับ เม็ดสีเดี๋ยวก็คือเม็ดปุ๋ยเลย
ครับ
นะฮะเม็ดปุ๋ยสวยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวให้พี่
ครับ
ใส่ง่าย
พี่สุเนศลองสาธิตวิธีการหว่านดูนะครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนที่พี่สุเทพจะใส่เนี่ย อยากรู้ว่าเราจะประเมินยังไงครับว่าว่าจะใส่บริเวณไหนหรือว่าไงครับ
อ๋อ ห่างจากทรงห่างจากโคนเท่าไรยังไงล่ะพี่
เอ่อปกติที่ใส่อยู่อะจะห่างจากโคนประมาณเม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งหนึ่งเม็ดจากโคน
เมตรหนึ่งจากโคนต้น
เออแล้วก็ออกกระจายมาถึงปลายใบเนี่ย
อ๋อตั้งแต่เมตรหนึ่งมา
ปลายใบ อ๋อ
กระจายออกไปถึงปลายใบ
จนถึงปลายใบ ปลายทรงพุ่ม
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วเวลาเราเราเหวี่ยง
ครับ
เราเหวี่ยงก็ให้กระจายไปประมาณนั้นแหละ
อืมอ่า อ่า ลองดูสิครับ
ครับ
เวียงปั๊บโอ้
อ๋อ
โอ้เวียงซ้ายเวียงขวานะฮะ
ครับ สะดวก ครับ
มาพี่สุเนศครับรอด้วยครับพี่ <laughs> โอ้โหพี่สุเนศเดินไวมากเลยน้องเอนะฮะพี่สุเนศจะหวานเสร็จแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะ
เมื่ออาชีพ
ฟบฟบนะฮะ
ครับ
อ๋อนะครับ
ทำไมทำไมเราต้องเว้นจากโคนมาจนถึงทรงพุ่มอะครับพี่สุเนศครับ
อ่า ฮะพี่
เพื่ออะไรครับ
เพราะว่าช่วงนี้รากเยอะ
รากรากของทุเรียนจะอยู่บริเวณนี้นะครับ
อ๋อ ครับอ๋อ
เวลาชนรอบแล้วเหลือนิดหน่อย อันนี้เราก็เฉลี่ยอีกทีหนึ่ง
อ๋อเพื่อมันจะได้ทั่วถึงกัน
อ๋อ ให้ให้ให้ได้รับเท่าเท่าๆกัน
เนาะ อ๋อเท่าเท่ากันอ้าวเชิญต่อเลย
ครับ
หรือว่าหรือว่าเราอาจจะเอ่อเอาใกล้ๆกับเอ่อหูเหวี่ยงเยอะๆก็ได้
ครับมา อ๋อ
ครับ
โอเค
ก็ได้
นะครับ
ครับ
อืม
พี่โอช่วยถือบาตรน้ำมนต์
ครับอันนี้เสร็จแล้วก็
ง่าย ง่าย เสร็จแล้วเราก็รดน้ำตาม
ง่ายนิดเดียวเอง
ครับ
ปกติ
อ๋อ น้ำซึ่งให้ปกติอยู่แล้ว
อ๋อก็ให้น้ำไป
เอ่อโคนอะไรก็ไม่
ครับ
ครับ
ต้องคาด
ครับ
ไม่ต้องคาดให้รากเขาอยู่ตามปกติหว่านไปบริเวณนี้มันก็ละลายลงดิน
อืม อืม
ครับ
ไปเรื่อยๆบริเวณ
อ๋อ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวพอรากเขาเจอเขาก็ดูดไป
ก็ดูดไปนะฮะโอ้
ครับ คือเรียกว่าสามารถพืชสามารถกินได้นาน
ครับ อืมพืชสามารถค่อยๆดูดธาตุอาหารเข้าไป
ครับ
อัน
ครับ
นะฮะ
อันนี้เป็นแบบง่ายๆทำงานง่าย ๆ
อ่า
ครับ
ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก
ครับใช่ฮะ
ครับครับครับเนี่ยฮะชัวเราต้องใช้ชีวิตแบบง่ายๆอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ติดตามแล้วก็มีความสงสัยนะครับหรือว่าสนใจที่จะมาเที่ยวชมนะครับ
อืมครับ
สวนทุเรียนของพี่สุเนศนะครับที่นี่นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้ตลอดเวลานะครับ
อืม ครับ แล้วถ้าเกิดจะติดต่อ เอ่อหรือสอบถามเพิ่มเติมพี่สุเนศมีช่องทางไหนจะแนะนำท่านผู้ชมนะครับ
ติดต่อมาทาง Facebook นะครับ
อืม
Facebook ชื่อ
ที่สวนเล็กเนตรบ้านจำลุง
สวนเล็กเนตรบ้านจำรุง
ครับ อืมฮึ
ครับ
ที่เบอร์เบอร์โทร 0 8 9 9 3 6 1 2 1 4 นะครับ
ศูนย์
อืม
ศูนย์แปดเก้าเก้าสามหกหนึ่งสองหนึ่งสี่นะครับ
ก็
ครับ หรือจะสอบถามเพิ่มเติมคือ Facebook อารักขาพืชนะเจียไตนะครับก็สามารถสอบถามได้
ครับ ครับผม
น้องเอครับ วันนี้ต้องเรียกว่าขอบคุณพี่สุเนศมากเลยนะฮะ
ครับ ที่ให้เกียรตินะครับให้เรามาเข้ามาชมสวนแล้วก็ได้ให้ความรู้นะครับ
ครับ อืม ครับ
กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ วันนี้เวลาก็หมด
ครับผม
เหมือนเช่นเคย
ครับพี่โอ
นะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมีอะไรดีๆ
พบกันใหม่
จะมานำเสนอ
ได้ครับ
นะครับ วันนี้เราสามคนนะครับ ก็กล่าวคำว่า
ต้องขอลา
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ